เขาสัมภาษณ์วันนี้เนาะด้วยสัมภาษณ์เดี่ยวสัมภาษณ์คู่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะ่ะแล้วดาราเดลี่เนี่ย เอฟ ซี ตัวยงนะแล้วรู้สึกว่าเป็นมีนคู่ด้วยค่ะคือแบบชงดีดีชงเก่งมาก แล้ววันนี้ คอนคู่เขาจะอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยเห็นพี่เจี๊ยบบอกอะนะอืมน่ารักมากดูสิแต่งตัวกันแมทช์กันอันนี้แค่แต่งตัวมาซาวนะเนี่ยแล้วก็แต่งตัวมาสัมภาษณ์ด้วย น่ารักวันนี้ก็เลยรวมคลิปมาเลยค่ะเอาสิชอบคลิปไหนก็ลงเลยแล้วคลิปพวกนี้คือเป็นเพจของน้องลงนะทุกคนถ้าใครอยากติดตามก็พิมพ์ชื่อเพจน้องเข้าไปติดตามได้เลยค่ะชื่อนี้ได้เลยไปไปโอริโอได้เลย อืมเนาะ ทั้งน้องนุกน้องปายแหละส่วนของเมื่อก่อนของน้องปายน้องจะเล่นเองนะเพจน้องนุกก็มีเล่นเองเหมือนกัน อืมทั้งสองคนแหละส่วนมากเขาจะเล่นเองเอ่อ Facebook แล้วก็แฟนเพจเขาเขาจะเล่นของเขาเองเขาจะแบบ ลงคลิปลงรูปลงอะไรเองแต่ตอนนี้ผมว่ายุ่งอาจจะมีคนแบบมา มาลงอะไรให้น่าจะเป็นพี่เบสนะผมว่านี้คุณแม่เบสเขาลงให้ส่วนของน้องนุกก็เป็นผู้จัดการแล้วก็น้องร่วมด้วยแล้วใดๆคือ ต้นโอลิฟเขาค่ะต้นมะกอกเขาเนี่ย เขาให้ตั้งชื่อนะจ๊ะ คนโก้เขากำลังสนุกกับการเป็นเอ่อคนสวน ทุกคน มีใครคิดเหมือนกัน ดูต้นไม้เขาต้นหนึ่งผอมต้นหนึ่ง อ้วนค่ะดูขาเขาทั้งนุกทั้งปลายอ่ะ คิดไม่ได้เลยคิดดีไม่ได้เลยค่ะเขาเลยขานุกขาปลายต้นหนึ่งนุกต้นหนึ่งปลายเลยให้ตั้งชื่ออ่ะ เอาดีๆเอาดีๆน่ารักมากคือพ่อเอ้ยต้นไม่ใช่ถูกๆเด้อ ต้นไม่ใช่ถูกๆค่ะบุ๋มว่าเผลอๆหลักแสนหรือเปล่าเนี่ยสองต้นเนี้ยหรือไม่ก็หลายหมื่นน่ะอืมแต่คิดว่าน่าจะหลักแสนแต่ละต้นนะนะแต่ละต้นแต่น้องเอาไม่ได้ต้นใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นไม้มงคลเนาะ อืมเป็นไม้มงคล น้องก็ คือแต่งบ้านนะเนาะจัดสวนแต่งบ้านตัวเอง
มาแล้วครับต้นโอลิฟของเรานะครับ เข้าบ้าน ของนุกไปที่เรียบร้อยแล้วนี่
แบลเวอร์ แบลกรุบ ชีวิตนี้ปากแดงแล้วไม่พอใส่แว่นอีกแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ปัดตรงนี้อีก
เพื่อนหนู
เป็นหนู
ไม่ใช่ เอฟ ซี
ลากเข้ามาด้วย
ใช่ใช่
เฮ้ยมาตกคำลำบากทำไมวะ
ให้เขาแต่เขาเคยไปคอนนะพี่
เหรอ
นั่นหนูเคยลากไปคอนที่บ้านรหัสอ่ะ
เขาชื่ออะไร
ชื่อ สนใจอะดิ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาชื่อปุ๋ย
ปุ๋ย ไม่ไปนั่งกับเพื่อน
เพื่อนมันชอบทิ้งค่ะ
ฮะ พรุ่งนี้ไปดูคอนไหม พรุ่งนี้ไปดูคอนเสิร์ตไหม
ไปค่ะ เห็นไหม
ไปจริงปะเนี่ย
จริง
ไปหาใครหาไป พรุ่งนี้เจอกันนะ
เจอพี่ปายบอกเลยเจอพี่ปาย
เจอไปเหรอ ไปไปกลับบ้านไป
ยังยังไม่ได้ตอบเลย
เจอไปก็เจอคู่กันเหรอวะ คนขู่เนาะ
เอาหน่อยบอก
โอ้ยงามจะไปเอ้ย โอ้ยงามจะไปเอ้ย มันคิดว่าจะของรอของเท่ไปเสร็จแล้ว
เขียนด้วยสิว่างามร้ายนะ
คิดว่าจะของเท่ได้จะของงามนะ
จ้า
อย่างเก๋ สวยใครหญิง แดง มี
เมื่อพี่ เอฟ ซี ขอลายเซ็นธนดล ดูธนดลเซ็นลายเซ็นในรูปของไปไปโอดิโอ ดูเขาเซ็นตรงไหนทุกคน เอ็นดูอ่ะ ก็แหวกซะลึกอะเนาะคอเสื้อ ชอบเสียนาลิงถามอ่ะ ไปไปโอดิโอถึงกับเขินอ่ะ เขินไหมล่ะ คำถามดี มีเหตุผลชอบ
เคยไหมแอบรักเพื่อนร้องเพลงด้วยกันเคยไหม เคยไหมแอบรักเพื่อนร้องเพลงด้วยกันเคยไหม เคยอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันร้องเพลงมันเจาะจงเกินไป